จะอ้วนไปช่วยไปไปไปปิดแต่อีแม่
อื้อหือเต็มหม้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ห่างหายไป กะโดนเติบหลายเดือนนะครับไม่ได้ลงคลิปแล้ว มื้อนี้ก็จะมาลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ เมนูจักจั่นนะครับ ป่นจักจั่นพ่อแม่พี่น้องผมก็บ่เคยกินทั้งสูตรกาฬสินธุ์อีกแล้วพี่น้อง มันผิดเป็นแบบใดก็รับชมเลยครับตอนนี้เอา จักจั่นลงหม้อเรียบร้อยลงโคกว่าผิดลงหม้อ ลงโคกครับเดี๋ยวเราจะตำทำการตำนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝาก กดไลค์กด ซับสไครบ์
ผมก็ขายสองชุด
แล้วก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ
สี่
มีความคิดเห็นแบบใดเคยกินบ่นะครับนะครับตอนนี้เขาก็ตำเสร็จเรียบร้อย <coughs> ตักใส่จานเลยครับหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาทักทายฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอิสาน พาม่วนพาแซ่บนำเลยนะครับ เป็นไงครับหน้าตาสีสันนี่แหละครับผมยังไม่เคยกิน เมนูนี่ต้องลองนะครับ ว่ามันจะแซ่บหรือไม่แซ่บตอนนี้ ตำโชว์ครับตำโชว์ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำ สวัสดีครับ